สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ อยู่ที่บ้านพี่นั่นเอง ก็คือแบบพี่แปลกใจมากทุกคนเห็นไม้ด่างหรือว่าทุกคนคิดว่ามันไม่ใช่ไม้ด่างก็ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนหรือว่าเราอาจจะเข้าใจผิดกันได้เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะคะทุกคนว่ามันเป็นต้นไม้อะไร แต่อย่างไรก็คือต้อง พิจารณญาณในการรับชม ไปกันทุกคน นั่นก็คือต้นข่าด่างนั่นเองทุกคนข่าด่าง นี่ก็คือแบบว่า ด่างสวยมากนะแต่อันนี้มัน ด่างออกเหลืองๆนะไม่สวยแต่ว่า ใบนี้สวยมาก นี่นะอันนี้ก็คือสวนข่าที่บ้าน พี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ใบนี้ก็มีแววด่างนะใบนี้ก็มีแววแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยด่างนะคะแต่ว่าคนอาจจะคิดว่ามันไม่ด่างก็ได้นะทุกคนมันเป็นสีขาวมันมันด่างเลยเนาะ เดี๋ยวเราพาดูอีกนิดนึง ทุกคนตัวนี้ด่างสวยมากตัวนี้ด่างงามมากทุกคนดู ดูค่ะดูด่างเขา แบบ เฮ้ยมันแบบว่ามันสวยงามมากเลยนะตัวเนี้ย สวยมากทุกคนค่ะตัวนี้ก็คือ มันมีด่างแค่สองสามต้นนะคะทุกคน อันนี้ทุกคนก็พิจารณาดูว่ามันด่างหรือว่ามันไม่ได้ด่าง อันนี้จะเป็นด่างออกเหลืองๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เป็นดงข่าเลยนะคะ นี่นะคะต้น แบบ ด่างสวยมาก อันนี้ล้มนะไม่ด่าง ตามหลักต้นด่างมันมีอีกต้นแต่เรากองบ่ถึงนะทุกคนนี่เห็นไหม มันอยู่นู่น กองบ่ถึงนะทุกคนนะกองไม่ถึงนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับ ดงข่าด่างค่ะทุกคน อันนี้ทุกคนก็พิจารณาดูนะว่าในสายตาทุกคนทุกคนว่ามันสวยไหม แล้วก็มันด่างไหม แล้วก็มันอาจจะเป็นเพราะแดด แต่เราคิดว่า มันไม่ได้เหี่ยวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ามันเหี่ยวมันจะเหี่ยวไปหมดเนาะทุกคน มันจะไม่แบบเป็นขีดๆแบบนี้ แล้วก็ข่าด่างเนี่ยเราก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ด้วย เป็นลายแบบนี้ไง แล้วก็มั่นใจเลยว่าเป็นข่าด่างค่ะทุกคน สวยมาก ก็ทุกคนเขาแนะนำเปิดเสียงให้สุดนะคะ ถ้าไม่ได้ค่อย ถ้าค่อยไม่ค่อยได้ยินเสียง เปิดเสียงให้สุดเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าสวยไหม เดี๋ยวค่าคอมเมนต์ปิดอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า YouTube มันปิดเอง แต่ถ้าไม่ปิดก็ดีไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ